ว่า สัจจาธิษฐาน หรือสัตยาธิษฐาน เรียกว่าตั้งจิตอธิษฐาน จริงจังมุ่งมั่น ไปสู่เป้าหมายที่เราประสงค์จริงๆ ไม่ใช่ นึกอะไรไม่ออกก็ว่าไปมั่วๆ อยากมีอยากเป็นเรื่องอะไร ฝันไว้ แล้วทำจริง ฝรั่งเขาบอกว่า ใครอยากจะได้อะไรจะเป็นอะไร ให้เขียนเป้าหมายไว้ที่กระจก ดูมันทุกวัน คิดมันทุกวัน ตามเป้าหมายนั้น นั่นแหละเขาเรียกสัจจาธิษฐาน ตั้งสัจจะ ไปสู่เป้าหมาย